เอาละเรามาเล่น เกมทายกันดีกว่า หมายถึงว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงเปิดนะเพลงเปิด OP อ่ะ Opening อ่ะ ราวๆประมาณ10วิ แล้วก็คุณลองทายดูว่าเป็นขบวนการอะไร แล้วก็ถ้าทายถูกก็1แต้มรับไป1แต้ม ประมาณนั้น มีทั้งหมด15ขบวนการด้วยกัน แล้วก็มี extra อีก5ก็คือคะแนนเต็ม15นั่นแหละส่วน extra นั้นก็เหมือน เป็นคะแนนเสริมอะถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ว่า ไม่น่ามีใครได้นะ <laughs> เอาล่ะงั้นก็ไปเริ่มกันเลย เริ่มที่ยุค Showa ก่อนเลยแล้วกัน
君と明日へ青く輝く地球を守りたい。
เพลงนี้เป็นของ Turboranger นะ ก็ถ้าเคยดูก็คงตอบได้แหละ <laughs> เพลงต่อไปกันเลย
My brother, my sister 救えよ美しい星の命を。
อันนี้ของ Fiveman นะ เพลงนี้ของ Goranger นะ
俺たちハートは真っ赤なファイヤー、走るぞ命は一直線。
และเพลงนี้ของ Flashman
バトルフラン、バトルクラバトルキャリア、ミスアメリカ、バトルジャパン。
และเพลงสุดท้ายของยุค Showa ก็คือ เพลงของ Battle Fever J โอ้ชอบชื่อมันใช่ไหมเลย <laughs> โชวะหมดแล้ว5เพลง ต่อไปก็ ยุค เฮเซ
あれはなんなんじゃなんじゃじゃんじゃ忍者忍者忍者。
อันนี้ของ Kakuranger นะ
シュシュッと参上、シュシュッと忍者じゃ巻き起こせ勇気のハリケーン。
ส่วนเพลงนี้ก็แน่นอนครับ Hurricaneger โอ้โหสายตัวขายนี้ตอบได้แหละ Dekaranger
そうさ元気元気過激にガンガン行こうぜ燃えよ明日を変えるために。
และเพลงนี้ของซับอ่ะอ๋อสามตัวเหมือนกันโทษทีสามตัวสามสี <laughs> Gekiranger ครับผม
指差し確認、あちこちどっちだ、君の駅まで導けイマジネーション。
และเป็นสุดท้ายก็เป็นของ ToQger นั่นเองต่อไปก็ยุคเรวะ ยุคเรวะนี้ไม่น่าทายผิดนะเพราะว่า5เพลง5ขบวนการเรวะมันมีอยู่5ขบวนการเองถ้าทายผิดนะน่าคิดนะ
さあ上げていこうぜ。いらない縛りなんか自由が一番さ。アクセルキープオン。
เพลงนี้ของ Boonboomger ขบวนการล่าสุดเลยยังไม่จบเลย
どんな時も Go 心は輝きながら悲しみを退治してゆく。絶対に俺こそ Only one。
แล้วก็ของ Donbrothers
ワクワク初めてが止まらない。だからガンガン頑張るそうさ。勇気ならノーリミット。
ของ Zenkaiger
君が全てを変える王になる。未来が騒ぎたいとなってる。
ของ King-Ohger
未来が始まる風を掴んで上昇キラリキラメンタル。好きなことを信じる力。
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของ Kiramager อันนี้ผมเอามา extra ให้เพิ่มอีก5เพลงผมว่าพวกคุณน่าจะเดาได้แหละ
熱く燃えしかないガガガガ全てをかけて希望の鍵が輝けば奇跡が舞い降りる。
เพลงนี้ของ RyuKendo เลย คนที่เคยดูนี่ก็
ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย
เพลงนี้ <laughs> ของไทยเราเนี่ย <laughs> Sport Ranger
危なかったキーボードにボックスよだれが垂れてた。
ผมก็อุตส่าห์ไปหามาแหละเพลงของ Akibaranger ครับผม
戦うキャプターシュシュシュ忍者キャプター強烈忍者。
ขบวนการนี้เป็นขบวนการ ที่หายสาบสูญนั่นเอง ขบวนการ Ninja Captor <laughs> รู้จักกันไหม <laughs> ถ้ารู้จักได้ก็ นะ <laughs> โอเคเราไปอันต่อไปเลยดีกว่าอันนี้ไม่ใช่ขบวนการนะอันต่อไปอ่ะ ขบวนการหมดแล้วอันต่อไปนี่เป็น อ่ะไม่ใช่ อ่ะผิดเพลงเหรอ อ๋อโทษทีพอดีมันสีชมพูเหมือนกันแล้วก็นักแสดงคนเดียวกันด้วย อ๋อเพลงนี้
どこかの世界で君と。
และเพลงสุดท้ายนี้เป็นของ จิซาริส <laughs> ดีเคทครับดีเคทไม่ใช่นะ จิซาริสสีชมพูแต่ว่าดีเคทอะมาเจนต้าโว้ย เอาล่ะได้กี่คะแนนกันเลย ถ้าได้15เต็มนี้ก็ เก่งแล้วนะ นับตรงส่วนเอ็กซ์ตร้าด้วย พวกคุณน่าจะถ่ายกันถูกนะ